สวัสดีครับ วันนี้พบกับเฮียคิมนะครับ วันศุกร์นะ วันนี้นะครับวันดีนะ ก็เลยอยากจะแนะนำนะครับรถ ใครกำลังมองหานะครับรถครอบครัว ตัวนี้นะครับเป็น Nissan X-Trail นะครับ พิเศษยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นเบนซินบวกระบบไฟฟ้าก็คือที่เราเรียกกันว่าระบบไฮบริดนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 นะครับ ปี 2015 ตัวนี้เป็นขับ 4 นะครับ 4 wheel drive นะครับนะภายในนะครับครบครันนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ ปุ่ม Push Start นะครับมีหน้าจอ touchscreen navigator ครบครันนะครับ และที่สำคัญฝาท้ายเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ คันนี้นะครับเสนอราคานะครับ ถ้าลูกค้าอยากรู้ราคารู้สเปคให้ดูใต้โพสต์วิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวทีมงานเราจะลงไว้ให้นะครับ เบื้องต้นนะครับตัวนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ มีดอกเบี้ยต่างๆ ให้ลูกค้าเลือกนะครับ เรามีสถาบันการเงินกว่า 10 สถาบันการเงินนะครับ ลูกค้าเข้ามาสอบถามได้ หรือจะซื้อสดรับกลับเลยก็ได้นะครับครับวันนี้นะครับเฮียคิมนะครับ ก็มารีวิวแค่นี้นะครับ ถ้าสนใจติดต่อช่องทางนะครับ เพจ Facebook OPENROAD THAILAND นะครับ Channel YouTube OPENROAD THAILAND Line Official Account OPENROAD THAILAND www OpenRoadThailand.com นะครับ Instagram OPENROAD THAILAND นะครับ ได้ทุกช่องทางนะครับ ติดต่อได้ทุกท่านเลยนะครับ เซลล์ที่ปรึกษาการขายนะครับ ยินดีให้บริการสำหรับวันนี้นะครับเฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ